เอกสารประกอบ VO ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น SI ที่เราสั่งไปนะว่า ไอ้ VO ฉบับนี้เนี่ย refer ถึง SI ฉบับไหน แล้วก็มี บี โอ คิว ของผู้รับเหมา แล้วก็ สุดท้ายก็จะมีพวก Final Negotiate ก็คือมีการต่อรองแหละ เป็น draft ที่มีการต่อรองระหว่างผู้รับเหมากับทางทาง คิว เอส หรือทางเรานะ ตัวนี้ผมว่าสำคัญคือยังไงก็ต้องมีมีเอกสารมีหลักฐานแนบในใน VO นะ นะก็จริงๆแล้วไอไอตัว RFI SI VO เนี่ยกระบวนการจริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก ก็ ถ้าในเรื่องของ SI กับ VO ก็ลองไปดูใน คิว พี แล้วกันนะ คิว พี ที่ที่ผมว่าเนี่ยก็รู้สึกมันจะ มันจะอยู่ใน test ด้วยไหม นะส่วนใหญ่มันจะเป็นเน้นที่ ศูนย์ห้า นะฮะเรื่องการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มลดงาน SI กับ VO นะฮะ คราวนี้ที่ผมจะเน้นเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของ Payment นะเพราะ Payment เนี่ยมัน บางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องไปดูหลายๆอย่างที่ ที่ประกอบในสัญญานะฮะ คือเริ่มเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ contract review review เลยนะว่าไอ้ payment ที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยใน contract เนี่ยมันมันบอกไว้ว่ายังไงว่า จะจ่ายเป็น work done หรือว่าจะจ่ายเป็นเป็นงวดงวดงานนะซึ่งเดี๋ยว detail เนี่ยเดี๋ยวคงไปดูนะ อันถัดมาคือ schedule schedule ก็คือหมายถึง payment ในในแต่ละเดือนเนี่ย เราจะกำหนด กำหนดยื่น ยื่น submit กันเมื่อไหร่ตรวจสอบเมื่อไหร่ แล้วก็อนุมัติภายในกี่วันอะไรพวกนี้ อันเนี้ยมันจะต้องเป็นเป็น บางครั้งเป็นเป็นบันทึกประชุมเลยนะระหว่างผู้รับเหมากับ กับ ผู้รับเหมากับทาง คิว เอส นะ เพราะบางตัวเนี่ย Prelim เนี่ยที่ที่เคยเจอเนี่ย การจ่าย prelim เนี่ยแต่ละ site ก็ไม่เหมือนกัน prelim เนี่ย บาง site ก็จ่ายตาม ความคืบหน้าของงาน ถูกไหม บาง site ก็อาจจะแยกเป็นสองส่วน คือเป็น time relate time relate นี่ในที่นี้หมายถึงว่ามี prelim อยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยสัญญา ยี่สิบ เดือนเนี่ยจะแบ่งจ่ายยังไง นะอาจจะแบ่ง ยี่สิบ เดือนเท่าๆกัน หรือแบบ site office เนี่ย บางครั้งเนี่ย site office เนี่ยผู้รับเหมาเขาไม่ยอมนะว่าจะให้คุณมาจ่ายตาม progress ถูกไหม site office มาอาจจะมีการตกลงกันว่าสมมติ site office เนี่ยจะจ่ายเขากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะจ่ายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกแล้วที่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซอย ซอยเป็น ยี่สิบ เดือน นะไอ้พวกนี้อาจจะต้องมาคุยอ่ะ เพราะแบบที่เราเคยทำเนี่ยเราก็จะจ่ายกันง่ายๆ คือ prelim ก็คูณเป็นเปอร์เซ็นต์ของของ progress อ่ะ อันนี้คือง่ายสุด อันถัดมาก็คือ cash flow นะ cash flow ก็จริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันคือ มันเป็นส่วนหนึ่งของ pay อ่า ช่วงเริ่มต้นเลยนะ ผมว่า cash flow เนี่ยต้องให้ผู้รับเหมาทำเลยนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเจ้าของเขาต้องการรู้ ในการบริหารจัดการ cash เขาอะว่าเขาจะต้องเตรียมเงินชำระผู้รับเหมา แต่ละช่วงเนี่ย มากน้อยขนาดไหน คืออย่างน้อยเป็นไกด์นะ อันถัดมาก็จะอยู่ในกระบวนการของ ของ discussion ก็คือ ในในใน ในการหา หาข้อสรุปทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ทำสรุปแล้วก็ถึงมาในช่วงของ construction นะ ซึ่งในช่วง construction ก็จะมีการ ทำ payment claim ไปเรื่อยๆนะในแต่ละเดือนก็ ถ้าบางบางสัญญาเป็นรายเดือนก็ก็อาจจะมีทุกเดือน หรือถ้าบางสัญญาเป็นงวดก็อาจจะไม่ใช่ทุกเดือน อาจจะ สองเดือน สามเดือน หรือน้อยกว่า หนึ่ง เดือน ก็แล้วแต่ขนาดของของสัญญานะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Payment claim นะ อันนี้จริงๆแล้ว flow มันก็ ถ้าไปดูดูของเราเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนกว่านี้ อันนี้ผมทำมาให้มันมันเห็นง่ายๆนะคือ contractor มาที่มาที่เราแล้วก็มาที่ คิว เอส ก็ ใน ในส่วนนี้มันก็จะอยู่ในกระบวนการในการตรวจสอบ แล้วก็ตัดแล้วก็ปรับ ทั้งปริมาณทั้ง ทั้งตัวเลขนะ ซึ่งถ้าไม่ไม่โอเคก็จะกลับไปที่ผู้รับเหมาเหมือนเดิมนะเพื่อเพื่อเพื่อที่ไปไป ไปปรับตัวเลขปรับอะไรมาใหม่ แล้วถ้าโอเคก็คือถึงถึงไปที่ owner นะ อันนี้คือคือ flow flow แบบคร่าวๆของของ payment นะ อันนี้ก็จะเป็น flow อีกอีก อีกรูปแบบหนึ่งที่ที่เคยเคยทำไว้นะ อันนี้ก็อาจจะไม่มี คิว เอส ละ อันนี้คือในกรณีที่ผู้รับผู้รับจ้างก็คือมาที่เรานะ มาที่เราก็ตรวจสอบไปนะ ตรวจสอบถ้าไม่โอเคก็กลับไปที่ผู้รับจ้างแล้วก็ กลับมาใหม่ ถ้าโอเคก็ลงมา มันอาจจะบางบางงานเนี่ยมันอาจจะมีการจัดประชุมด้วยระหว่าง ผู้รับจ้างวิศวกรที่ปรึกษาผู้ว่าจ้าง แบบจุฬาน่าจะมีมั้ง เหมือนกับตรวจการจ้างแหละ แต่อันนี้มีป่ะจุฬาก็น่าจะมีเหมือนกันเป็น pre-check หนึ่งรอบ แล้วถึงมา ตรวจการจ้าง ในในในห้องนี้มีมีใครอยู่จุฬามี มีคุณพงศักดิ์คนเดียวอะ อ๋อมี เออคือถ้าถ้าเป็นงานราชการมันก็จะมีขั้นตอนที่มันซับซ้อนกว่างานเอกชนบ้างนิดหน่อย แล้วก็พอในที่ประชุมสรุปโอเค ก็มาที่ เราก็จะเป็นคนคนสรุปแหละว่า Payment ที่ผู้รับผู้รับจ้างขอเบิกมาเนี่ย เพื่อนำเสนอไปทาง ไปทางผู้ว่าจ้างนะ แต่ผู้ว่าจ้างก็จะเป็นคนนัดวางบิลนัดวางอะไรกันเองถูกไหม นะอันนี้ก็ผม ทำมาให้ให้ให้เห็นว่าองค์ประกอบในการในการพิจารณา Payment เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะ ก็จริงๆแล้ว หลีกไม่ได้คือสัญญาก่อสร้างคืออย่างน้อยคือเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ Payment ที่ผู้รับเหมาเบิกเนี่ยสัญญามันมันว่ายังไงนะ แล้วก็พวกเอกสารส่งมอบต่างๆทั้งเรื่องของแบบเรื่องของผลเทสอะไรทุกอย่างนะ แล้วก็ การหักเงินต่างๆนะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดก็คงจะจะมีมีโชว์อยู่ในสไลด์ในในแต่ละหัวข้อเลยนะ แล้วก็หลักเกณฑ์ และระเบียบต่างๆนะ อันนี้คือองค์ประกอบในการพิจารณา Payment นะคือคร่าวๆนะคือคือหลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ คราวนี้มาดูในเรื่องของ สัญญาจ้างเหมาก่อสร้างนะ สัญญาจ้างเหมาก่อสร้างเนี่ยปกติมันก็จะมีพวกเงื่อนไขสัญญาแบบก่อสร้างขอบเขตงานตามสัญญา บี โอ คิว แล้วก็ Addendum ต่างๆนะ แต่ที่เราสนใจเนี่ยคือ มันจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขแห่งสัญญานะ เพราะเงื่อนไขแห่งสัญญาเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของ Payment นะซึ่งเราก็จะต้องต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขตัวนี้ ในในการการจ่าย Payment นะ เนี่ยก็ ถ้าดูจากเงื่อนไขสัญญาเนี่ย มันก็จะ จำแนกการจ่าย Payment เนี่ย ออกมาเป็นสี่ลักษณะหลักๆนะเท่าที่เท่าที่เคยเคยเจอเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมี เราจะทำส่วนใหญ่คือล่ำซำ ถ้าเป็นงานเอกชนนะก็คือสัญญาล่ำซำอ่ะจ้างเหมา แล้วก็อีกระบบหนึ่งคือเป็นราคาต่อหน่วย ราคาต่อหน่วยคืออาจจะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ fix ปริมาณคือ fix แค่ราคาต่อหน่วย แล้วก็ไป ไปเบิกจ่ายกันบนเนื้องานที่ทำจริงอันนี้คือ fix ราคาต่อหน่วย แล้วก็อีกอีกแบบหนึ่งคือเป็นสัญญาที่ปรับลด ตามดัชนี ผู้บริโภคนะอันนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเป็นราชการ อีกสุดท้ายคือไอตัว cost plus fee นะคือ cost plus fee เนี่ย บางเอกชนก็จะมี mix mix อยู่ในในในแบบจ้างเหมาอยู่นะ cost plus fee เนี่ยหมายถึง อาจจะเป็นราคาที่ทางเจ้าของไปหามา แล้วก็ให้ on top เท่าไหร่มันมันขึ้นอยู่กับตกลง แต่อันนี้อาจจะไม่ได้ทำเป็นสัญญาใหญ่มากๆเพราะสัญญาใหญ่มากๆเนี่ยมันจะปวดหัวมากไอ้ตัว cost plus fee อาจจะสำหรับโครงการเล็กๆหรือสัญญาเล็กๆเนี่ยพอทำได้ นะก็ อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของแบบจ้างเหมานะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสัญญาที่ใช้กันมากนะ แล้วก็ผู้รับเหมาเนี่ยก็ตกลง ล่ำซำเนื้องานทั้งหมดในสัญญานะ คราวนี้เดี๋ยวลองมาดู ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบ ของของสัญญาจ้างเหมาอ่าจ้างเหมานะฮะ อันนี้ข้อดีคือ fix เลยคือ owner ไม่มีความเสี่ยง คือ lump sum lump sum หมายถึง owner ก็จะ control budget ได้นะฮะ แล้วก็ได้ ได้เนื้องานตาม ตามสัญญาหรือตามแบบที่แนบสัญญา แต่อันนี้ต้องต้องระวังนะว่า แบบต้องเคลียร์ต้องครบ สเปคต้องต้องดี ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีงานเพิ่มแหละโดยโดยโดยธรรมชาติ เพราะปัญหาที่ทำทำกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยปัญหาคือเรื่องแบบกับเรื่องสเปค เข้าใจว่าไม่น่าจะมีโครงการไหนที่แบบกับสเปคเนี่ย perfect เพราะยังไงมันก็จะมี มีช่องว่างมีหรือมีอะไรที่จะจะให้ผู้รับเหมาใช้เป็นช่อง ของงานเพิ่มอยู่แล้วพวกเรื่องเรื่องพวกนี้ นะอันนี้คือ ถ้าตามอันนี้ก็คือข้อดีของสัญญาเพศนี้เนี่ยคือทราบงบประมาณการดำเนินการแน่นอนนะได้งานครบถ้วนถูกต้อง ตามข้อกำหนดและแบบสามารถตรวจสอบผลงานได้ง่ายนะ แต่อันนี้ต้องต้องเป็น เป็นงานที่มันมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากๆเพราะถ้าเป็นงานที่ มีการเปลี่ยนแปลงมากๆเนี่ย ไอไอระบบนี้มันก็จะจะ control budget ไม่ค่อยได้ แต่ข้อเสียมันก็มีนะข้อเสียของของล่ำซำเนี่ย ก็จริงแล้วกว่ามันจะ มันจะหาผู้รับเหมาหรือสรุปเป็น เป็นสัญญา ให้ผู้รับเหมาทำได้เนี่ยมันมันก็จะต้อง แบบที่บอกนะคือแบบต้องต้องสมบูรณ์ แล้วก็พวกข้อกำหนดต่างๆนี่ต้องครบถ้วนนะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงแบบเนี่ยทำได้ลำบาก เพราะ ไอ้ไอ้ลำบากคงไม่ลำบากคือแต่แต่ที่พูดถึงลำบากเนี่ยหมายถึงในกรณีที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะ นะเพราะมันก็จะมีช่องว่างที่จะให้ผู้รับเหมาเขาเคลมแหละ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณจะไปไปแก้ไขแบบหรือไปเปลี่ยนแปลงพวกสเปคหรือสัญญา แล้วข้อเสียอันหนึ่งคืออันเนี้ยผู้รับเหมา พอผู้รับเหมา คิดเป็นงานล่ำซำเนี่ยหมายถึง ทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบเนี่ยคิดตกคิดเกินเนี่ยผู้รับเหมารับผิดชอบหมด ในกรณีนี้เนี่ยผู้รับเหมาก็จะต้องแบกความเสี่ยง คราวนี้พอแบกความเสี่ยงเนี่ย ผู้รับเหมาก็แน่นอนต้องมีมีบวกความเสี่ยงเข้าไปในไม่ unit cost หรือตัวปริมาณผู้รับเหมาต้องบวกแน่นอน